พี่น้องกินข้าวแซ่บๆน้ำกันจ้ากินข้าวอยู่ไฮ่อยู่นามื้อนี้ กันไก่ขัวกิ๊บปม ปิ้งปลาตำมะฮุงอ้าวกินกินเข้าไปกินเข้าไป เอาแซ่บๆน้ำกันพี่น้อง หาหมองตั้งกล้องเขาไหนได้อยู่พวกขา หามุมสวยๆกัน สวยมันสิตก ดี
ยับเลย
กินเข้าไปกินเข้าไปอุ้ยผู้ขาบ่มีหมองตั้งกล้อง กินข้าวพี่น้องกินข้าว กินข้าวน้ำกันจ้า โอ้มากันนี่น้อยไปเก็บมา
อืม ยังแบบ
ตำมะฮุ่งไงไทยนะ เอามากุ้งนั่งหัน มันไป
ใส่หน่อย
สองตัว
แม่เดียวไว้
ฮะ อืม
เรื่องหนัง
อืม ไก่กัน
ปวดนี่ น้องมึงกันเลย
เอาเอาเนี่ยปุ่นอยู่หลงอ่ะ
ปีนี้กินญี่ปุ่นหลายก็ไปกัน
คนมันก็ได้
ดูก้นอยู่บ่
ทุกคนก็รู้ได้กินละ
ยกคนลงไปกินเนาะ
โอ้ย ว้า
อืม
บ้าน
ปลาหอด
บ้านกล่องวันนี้กล่องจะไหม
เอ้ย
เขากลางไหมกล่องเจ้า
อืมอืมอืมค่ะค่ะค่ะขอบคุณมาแล้วพี่น้องขอบคุณมาแล้ว
เงา
กิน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 
พี่ป้อมพี่ป้อม
เห็นบ่เห็นหรอก
กดเอาได้ปะ
อืม เขาแล้วจังว่ากัน
ไปโมงไปครับก่อน คือบ่ส่งมาฝั่งกันส่งมาเป็นอัน กินข้าวเราไปครับ บอกเวลามาโหลดไป ผู้เก่าแหละ บอกเวลามาโหลดไปถึงบ่ได้ไปถ่ายเอา ร้านถ่างแต่สิบโมง จะมาเที่ยว
น้องผมว่าอิ่ม
ไม่มีแล้ว
แม่นแล้วบ่ตรงนี้
ไม่มีดาวฟ้องอ่ะ